You're listening to a Day Podcast, podcast for all things creative.
อดีตของปัจจุบันพอดแคสต์สารพัดเรื่องราวของสารพันสิ่งของในอดีต
สวัสดีค่ะ ยุ้ยกนกพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เตยมนต์สิชาค่ะ
กลับมาอีกครั้งกับพอดแคสต์อดีตของปัจจุบันนะคะ วันนี้พื้นที่ให้เล่ากับ a day ก็เลือกเรื่องที่ค่อนข้างจะ popular มาก คิดว่าถ้าเกิดว่าพูดชื่อออกไปแล้วใครๆ เอาเรียกว่าทุกคนบนโลกเนี่ยต้องรู้จัก
แน่นอน
นั่นก็คือเรื่องของภาพโมนาลิซานั่นเอง
โอ้โฮดังมาก ผู้หญิงที่ดังที่สุดในฝรั่งเศส
แต่ว่าไม่ได้ดังในแง่ของภาพสวยอย่างเดียวนะ แต่มัน
อืม
กลายเป็นภาพที่ค่อนข้างจะมีความลึกลับ มีทฤษฎี
อ๋อปริศนาเยอะเหลือเกิน
ซ่อนอยู่เยอะแยะมากมายใช่คือทุกคนพอแบบพูดถึงโมนาลิซ่าก็คือจะสวมรอยเป็นโคนันกันทันที
ใช่
ว่าแบบ <laughs> ทฤษฎีไหนจริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย ความจริงคืออะไร วันนี้ก็อยากจะมาชวนพูดคุยกันสนุกๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ ว่า
อา
ในภาพภาพเดียวเนี้ยมันมีเรื่องราวอะไรที่มันแบบว่าซ่อนแอบอยู่ในนั้นบ้าง
ใช่ ต้องเล่าก่อนพื้นฐานเลยว่าโมนาลิซาเนี่ยก็เป็นผลงานที่ดังที่สุดของลีโอนาร์โด ดาวินชีเนาะ ใครใครก็ต้องรู้จักแหละแต่ว่าความพีคของมันคือลีโอนาร์โดเนี่ยใช้เวลาภาพวาดภาพเนี้ยนานถึง
แน่นอน
16 ปี ซึ่ง 16 ปีเนี้ยคือเป็นช่วงเวลาที่เขาเดินทางจากฟลอเรนซ์ไปมิลานไปโรมไปฝรั่งเศส
ก็คือแบกไปด้วย
ก็คือแบกไปกับตัวไปตลอดจนกระทั่งวันที่เขาตาย ก็คือโมนาลิซาก็อยู่ในห้องของเขา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภาพเนี้ยมันก็มีคนบอกให้เขาวาดแหละ แต่ปัญหาคือลีโอนาร์โดเนี่ยไม่เคยวาดเสร็จแล้วก็ไม่เคยส่งมอบ เวลา 16 ปีนี้คือวาดไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คือไม่เคยได้รับค่าจ้างจากการวาดรูปนี้เลย ก็คือเก็บไว้ใช่คือมีคนเล่าเรื่องนี้แหละว่าลีโอนาร์โดเนี่ยเป็นคนที่มีความ
ทำเพราะใจรักล้วนๆ
perfectionist กับงานตัวเองมาก คือเวลาที่เขาจะวาดอะไรเนี่ยเขาจะมีแฟนตาซีในสมองว่าเขาอยากได้แบบนั้นแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งบางทีเนี่ยเทคนิคที่เขาใช้มือมันยังไม่ถึงอ่ะ ยังคิดไม่ได้ว่าทำยังไงให้มันได้แบบนั้น เขาก็จะเก็บ
เขาก็จะ
ก็จะแบบไม่ได้ไม่วาดต่
ไม่ทำ
อ หยุดไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย
โอเค
คือเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างเปลี่ยนชิ้นงานบ่อย ทำๆแล้วก็หยุด ทำๆแล้วก็หยุดอะไรเงี้ย ซึ่งแบบไอ้ความนิสัยของเขาเนี่ยที่เรียกว่า art มาก artist ตัวพ่อเนี่ยทำให้เขามีชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีว่าเป็นคนที่ชอบทิ้งงาน คือใครอุปถัมภ์เขาต้องทำใจว่าทำตามอารมณ์
เหมือนให้เงินฟรีอะไรเงี้ยเหรอ
เหมือนกับ5 ปีวาด3รูปเงี้ย วาดไม่พอใจก็แบบไม่วาดต่อไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย ก็มี ซึ่งแบบว่าจริงๆเลโอนาร์โดเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบคิดค้นอะไรใหม่ๆตลอดเวลา คือเราจะถ้าเกิดเราไปดูโมนาลิซาถ้าแบบเราไปอ่านที่เขาเอ็กซเรย์ภาพจะเห็นว่ามันมี layer เยอะมาก เพราะเลโอนาร์โดเนี่ยพอคิดว่าแบบเอ้ยไม่ชอบแล้วว่ะก็ลบ แล้วก็วาดใหม่ ลบ แล้วก็วาดใหม่อย่างเงี้ย มันก็เลยพอเราพูดถึงแบบโมนาลิซาเนี่ยนอกจากที่มันจะเป็นภาพวาดที่ดังมาก มันยังเป็นเหมือนบันทึกชีวิตของเลโอนาร์โดแบบหนึ่งด้วย 16 ปีนั้นฉันได้วาดอะไรลงไปบ้าง
<chuckles> ฉันก็ใส่ลงไปในนี้ให้หมดเนาะไปเรียนรู้อะไรมาฉันก็เพิ่มลงไปอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ คล้ายๆอ่านหนังสือแต่ว่าอ่านผ่านภาพ
ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคือ เดวิดนั่นแหละที่ทำให้ภาพเนี้ยค่อนข้างที่จะ famous หรือว่าค่อนข้างที่จะโด่งดังขึ้นมาในแวดวงศิลปะ แต่ถามว่ามันมากพอที่จะทำให้คนทั่วไปในแวดวงอื่นนะรู้จักงานศิลปะชิ้นนี้ไหมอะไม่นะ จริงๆแล้วเหตุการณ์ที่ทำให้ภาพโมนาลิซามันโด่งดังแบบ well known ไปทั้งโลกเลยอะมันคือการโจรกรรมเว้ย คือมันคืออยู่ดีๆอะช่วงซัมเมอร์ของปี
อืม
1911อะก็เกิดการขโมยโมนาลิซาออกจากพิพิธภัณฑ์
อืม
โดยที่ข่าวเนี้ยคือมันแพร่ไปทั่วโลกเลย แล้วก็ เขาก็ตามจับกันใหญ่เลยว่าเฮ้ยโจรคือใครนู่นนั่นใครที่น่าสงสัยเขาก็ไปตามหมด
เออใครขโมยวะเออ
ซึ่งหนึ่งในนั้นคือพาโบปิกัสโซจ้ะ
อะมาจากไหนอะ
ใช่ ซึ่งทุกคนก็แบบอ่ะถ้าเราอ่านสมัยนี้เราคงแบบ
ปิกัสโซขโมยทำไมวะเออ
มาจากไหนวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คือในสมัยนั้นต้องย้อนกลับไปว่าพาโบปิกัสโซอ่ะเขาอยู่ในแวดวงศิลปะแล้วเขาค่อนข้างจะมีชื่อแบบประมาณนึงแล้วแต่ว่าเขาไม่ค่อยเป็นที่รัก
อ๋อคนไม่ชอบเขาหมั่นไส้
เขาไม่ค่อยเป็นที่รักในแวดวงศิลปะเท่าไหร่ทำให้พอมันเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วพาโบปิกัสโซเนี่ยเขาเคยเหมือนกับเสวนากับกวีคนหนึ่งที่ชื่ออาจจะอ่านชื่อไม่ถูกเนาะก็คือชื่อว่ากิลเลียมอโพโลเนียเนี่ยเขาอะกวีคนนี้เขาเคยเหมือนกับบ่นออกมากลางที่สาธารณะหรือพูดออกมาประมาณว่าเกลียดมากภาพโมนาลิซาถ้าเจอกูจะเผาทิ้งแม่งเลยอะไรอย่างงี้
อืม โมนาลิซาเนี่ย อ๋อ
มันก็เลยทำให้ตำรวจชี้ไปเลย2คนแรก
อ๋อสองคนนี้แหละอ๋อเกลียดใช่ไหม
ว่าแบบไม่พาโบก็เป็นกวีคนนี้อะไปลองดูว่าเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แม่งต้องเผารูปแน่เลยอะไรอย่างงี้เออ
แต่สุดท้ายแล้วคือไม่ใช่นะคะก็คือแบบ
อา
เหมือนกับที่เขาเผยแพร่ออกมาคือเขาไม่ได้เผยแพร่หรอกว่าใครเป็นคนขโมยแบบ exactly แต่ว่าสุดท้ายก็คือไม่ใช่ปิกัสโซ
ก็ได้คืนมา
ก็ได้คืนมาหลังจากหายไปอยู่2ปีสุดท้ายก็กลับคืนสู่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ของฝรั่งเศสได้สำเร็จ
อาโอเคโด่งดัง
ซึ่งตอนนี้กลายเป็นว่าทุกคนก็รู้เลยว่าโหมันเป็นแบบ super masterpiece ว่ะกลับคืนแล้วทุกคนก็ celebrate กันแบบใหญ่โตเลย
อะ <chuckles> อาจจะต้องขออะเล่ากลับไปหน่อยว่าเราอาจจะรู้สึกว่าโมนาลิซาเนี่ยสวยเนาะแบบเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบคนนี้มีเสน่ห์ติดตราตรึงใจแต่ว่าเขาเป็นใครวะเรื่องนี้ก็เป็นปริศนาอย่างหนึ่งว่ารูปที่
ใช่นี่คือเป็นปริศนาข้อแรกเลยนะ
เลโอนาร์โดวาด ใช่ๆว่าเขาเป็นใคร
ว่าผู้หญิงในภาพเนี่ยเขาแบบ the real Mona Lisa คือใคร
เออเขาเป็นใครกันแน่มาลองฟังหลักฐานที่ค่อนข้างจะร่วมสมัยหน่อยเนาะวาซารีเนี่ยเป็นนักเขียนหนังสือชีวประวัติของเลโอนาร์โด ดาวินชีคือเขียนหลังจากที่เลโอนาร์โดตายไปไม่นานสักประมาณ50ปีได้ยังเป็นช่วงแบบใกล้ๆกันอยู่คือก็ค่อนข้างจะร่วมสมัยอะนะเขาก็ได้กล่าวถึงภาพวาดโมนาลิซาเอาไว้ว่าเลโอนาร์โดเนี่ยได้รับจ้างให้วาดภาพจากคนที่ชื่อว่าฟรานเชสโกเดอโจคอนโดซึ่งคนเนี้ยคุณฟรานเชสโกเนี่ยเป็นพ่อค้าไหมชาวฟลอเรนซ์คนหนึ่งซึ่งมีฐานะค่อนข้างจะดีมาก
อืม อืม
โดยคุณฟรานเชสโกเนี่ยบอกว่าเขาต้องการให้เลโอนาร์โดเนี่ยช่วยวาดภาพให้ภรรยาของเขาหน่อยซึ่งภรรยาของเขาเนี่ยมีชื่อว่าโมนาลิซา
อืม
ซึ่งคำจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าโมนาเนี่ยในภาษาอิตาลีในยุคนั้นเนาะมันหมายถึงคำว่ามาดามนั่นแหละคือมันคือคำว่ามาดอนน่าแต่แบบย่อสั้นหรือคำว่าโมนาเฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยโมนาลิซาเนี่ยก็หมายถึงมาดามลิซ่าซึ่งเป็นภรรยาของพ่อค้าไหมชื่อฟรานเชสโกแต่คราวนี้เนี่ย
อืม
เขาก็พูดถึงตัวโมนาลิซาเนี่ยว่าเป็นใครเนาะคือในบันทึกของวาซารีก็กล่าวต่อไปแหละว่าลิซ่าคนนี้เนี่ยก็เกิดในปี 1479 ในตระกูลที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเรียกได้ว่าเป็นผู้ดีของยุคนั้นเลยเป็นในตระกูลในเมืองฟลอเรนซ์ก็คือดังเลยแหละแต่ว่าฐานะการเงินในยุคของเธอเนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วแหละเป็นผู้ดีเก่าแต่ว่าเงินไม่มีคราวนี้พอถึงขั้นที่ว่าเธอต้องแต่งงานถึงวัยที่ต้องการจะแต่งงานแล้วเนี่ยทางครอบครัวก็เลยคิดว่าน่าจะแต่งงานกับคนที่มันมีตังค์ดีกว่าหา new money
อืม อืม กับเศรษฐีใหม่เนาะ
ใช่ซึ่งก็คือฟรานเชสโกนั่นแหละซึ่งมันจะดังจากการค้าไหมมาได้ไม่นานก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบอาจจะ สมัยนิยมนิดนึงคือการแต่งงานคุยกับคนที่เป็นเงินใหม่กับคนที่มีตระกูลดีอยู่แล้วเพื่อภาพ
มันไม่ได้เป็นที่นิยมอะไรอะสมัยนั้นน่ะ
แบบ connection อย่างหนึ่งอะนะว่าได้แต่งงานกับตระกูลดีเนาะ
อืม
คือตัวฟรานเชสโกเนี่ยเขาก็แต่งงานมาแล้วแหละอายุก็มากกว่าประมาณนึงแล้วก็แต่ว่าภรรยาของเขาเนี่ยเพิ่งจะเสียไปเมื่อประมาณ8เดือนก่อนแล้วก็มีลูกชายติดก็ต้องการจะรีบหาเมียใหม่มาช่วยเลี้ยงลูกกันเนาะ
ก็เลยหวยมาออกที่ลิซ่าอืม
มาหัวออกที่โมนาลิซาเลยใช่แต่ก็มีบันทึกแหละว่าฟรานเชสโกเนี่ยน่า จะรักโมนาลิซาจริงๆเพราะว่ามันมีข่าวว่าแบบเขานอกจากจะแต่งงานแล้วยังจะเอาเงินไปช่วยสนับสนุนครอบครัวเมียซึ่งแบบว่าฐานะตอนนี้ไม่ค่อยดีแล้วก็มีหลักฐานว่าเขาพยายามจะแบบช่วยซื้อทาสนู่นนั่นนี่มาให้เมียจะได้เมียจะได้ไม่เหนื่อยช่วยทำงานนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยใช่เพราะเมียเด็กประมาณนั้นในช่วงนั้นเนี่ยลิซ่าก็มีลูกแล้วก็คือลูก2แล้วมีลูกชาย2คนอายุประมาณ24ปีก็คือน่าจะอยู่ในวัยที่กำลังสวยเต็มที่เลยแหละก็คือเพิ่งแบบมีน้ำมีนวลแต่งงานแล้วมีลูกแล้วอะเนาะ
ก็เหมือนเอาอกเอาใจนู่นนี่นั่นเนาะ ปกติแล้วศิลปินในแวดวงสมัยนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะรับงานจากเจ้าขุนมูลนายประจบประแจงเพื่อให้เหมือนกับมีเหมือนกับตระกูลใหญ่อุปถัมภ์อะการเป็นศิลปินในยุคสมัยไหนก็ไม่ง่ายนะ
ใช่ มันเป็นฮิตล่าแบบยุคในเฉพาะยุคนั้นคือความต้องการอุปถัมภ์ศิลปินมันสูงเพราะว่าแบบ
ใช่
ฟลอเรนซ์มันกำลังรวย <chuckles> ใช่ขาใหม่ขาอะไรอย่างงี้เนาะ
มันมีหน้ามีตามันแบบเป็นเรื่องของแบบ ฉันมี taste แกไม่มีอะไรเงี้ยคือมันเป็น feel นี้
แกไม่มีใช่
แต่ว่าประเด็นคือเลโอนาร์โดเนี่ยเขารับงานจากคนธรรมดาเป็นหลักนะในยุคหนึ่ง
อืม อืม
เพราะว่าส่วนเหตุผลหนึ่งเลยที่เลโอนาร์โดทำแบบนี้เพราะว่ามันขี้เกียจที่จะต้องไปประจบประแจงไปแบบฉอล้อเอาใจแล้วก็แบบวาดไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะวาดอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเขารับงานจากคนธรรมดาเนี่ยเขาอะก็จะมีสิทธิ์ที่เหมือนกับอะอย่างที่เรารู้กันรับงานมาแล้วไม่ส่งมอบ <laughs> หรือว่าแบบใช้เทคนิคเพิ่มเติมหรือทำอะไรจนกว่าตัวเองจะพอใจได้จริงๆคือเขาพูดง่ายว่าตัวเองมีสิทธิ์ขาดในผลงานมากกว่าแบบเจ้าขุนมูลนายพวกนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็มีอีกปัจจัยนึงที่มาสนับสนุนข้อเท็จจริงนี้ก็คือว่า
เออ เออ ใช่ อืม ใช่
มันมีหลักฐานที่บอกว่าลีโอนาร์โดเนี่ยรับงานวาดภาพโมนาลิซาเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพ่อค้าใหม่กับพ่อเขาอ่ะเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนบ้านกันอะไรเงี้ยอาจจะเป็นว่าคือพ่อก็รู้แหละว่าลูกชายมีปัญหาเรื่องของไม่ส่งงานแล้วไม่ค่อยได้ตังค์ก็เลยแบบพยายามดีลงานให้แบบเพื่อนๆก็แบบว่าเอ้ยมีเพื่อนอยากวาดรูปไหมอะไรเงี้ยลูกชายช่วงนี้แบบขาดเงินนะอะไรอย่างงี้ก็ดีลกันมาใช่ไหมแต่ว่ามันก็มี
ช่วยกันช่วยกัน
ข้อถกเถียงกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะในประเด็นที่บอกว่าสุดท้ายแล้วภาพเนี้ยมันใช่ภาพของมาดามลิซ่าหรือโมนาลิซ่าจริงไหมเพราะว่ามันมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าภาพเนี้ยจริงๆไม่ใช่หรอกมาดามลิซ่าเนี่ยน่าจะเป็นภาพของเมียเก็บ
อืม
คนหนึ่งของจูเลียโนเดอเมดิชีซึ่งจูเลียโนเดอเมดิชีเนี่ยก็เป็นผู้มีอิทธิพลเป็นขุนนางคนหนึ่งของเมืองฟลอเรนซ์นะตระกูลนี้ก็ดังเดอเมดิชีซึ่งก็ถามว่าทำไมคนถึงเชื่อทฤษฎีนี้เพราะว่ามันเคยมีบันทึกร่วมสมัยจากผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอันโตนิโอเดอเบอาทิสเนี่ยเขาเป็นเลขานุการของพระคาร์ดินัลแห่งอารากอนเขาเคยมาเยี่ยมสตูดิโอของเลโอนาร์โด
อืม อืม
แล้วก็บันทึกว่าเขาเนี่ยเจอภาพนู่นภาพนี้เต็มหมดเลยแต่ว่าเขาก็ mention ถึงภาพหนึ่งคือภาพสตรีชาวฟลอเรนซ์ซึ่ง
อืม
ตัวภาพเนี้ยเขาได้อธิบายว่าคนที่ชื่อจูเลียโนเดอเมดิชีเนี่ยเป็นคนขอให้เลโอนาร์โดเป็นคนวาดภาพขึ้นโดยเหตุผลที่เขาแบบพูดแค่ว่าสตรีชาวฟลอเรนซ์เนี่ยจะแปลว่าคนในภาพเนี่ยไม่ได้สำคัญมากคือไม่ได้เป็นขุนนางใหญ่ต้องบอกว่าแบบรูปของ
อืม
lady คนนั้นคนนี้เป็นแค่สตรีคนหนึ่ง
ก็ตัดชนชั้นสูงออกไป
ก็เลยตัดใช่ก็เลยมองว่าอ่ะอาจจะเป็นเมียเก็บของคนนี้หรือเปล่าเพราะว่าจูเลียโนเดอเมดิชีเนี่ยถ้าไม่ได้จะให้วาดรูปเมียเก็บจะให้วาดรูปใครแบบอยู่จะให้วาดรูปผู้หญิงทำไมอย่างเงี้ยเพราะก็มีเมียเก็บหลายคนเนาะแต่ว่า
อา
อย่างไรก็ดีถ้าไล่กันไปเนี่ยอาจจะมองได้ว่าเอ๊ะไอ้คำว่าจูเลียโนเดอเมดิชีเนี่ยขอให้วาดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แปลว่าจ้างให้วาดก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีความคิดว่าด้วยความที่เลโอนาร์โดเนี่ยดองงานใช่ปะคือแบบว่ารูปไม่ส่งสักทีอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นจูเลียโนเนี่ยที่แหละที่เดินไปเร่งงานให้ว่าเฮ้ยมึงวาดให้เสร็จหน่อยเพราะว่าก็มีทฤษฎีว่าแบบตัวโมนาลิซาเองกับจูเลียโนเนี่ยเขาเป็นชนชั้นสูงในฟลอเรนซ์เหมือนกันตระกูลดังเหมือนกันคงแบบรู้จักกันเพราะเกิดปีเดียวกันด้วยอย่างเงี้ยเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเฮ้ยภาพไม่เสร็จก็เลยบอกว่า
อืม อืม อา ไหว้วานกันมาเล่นหน่อย
ในเอาคนที่แบบเอ้ยแบบมีชื่อเสียงในครอบในแผ่นในเมืองนั้นน่ะเนาะไปเร่งงานอาจจะได้งานเร็วขึ้นก็เลยเป็นที่มาของอันนี้ไหมหรือก็มีคนคิดไปไกลว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆจูเลียโนเนี่ยแอบชอบโมนาลิซาหรือเปล่าแล้วพอไปเห็นภาพในแกลเลอรี่แบบวาดไม่เสร็จใช่ไหมอยากได้เองเลยบอกว่าเฮ้ยวาดให้กูเหอะเดี๋ยว
ก็เลยอยากเก็บเอาไว้
bid ราคาสูงขึ้นช่วยวาดให้หน่อยอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้มีหลักฐานนะว่าแบบเขารักกันจริงไหมหรือว่าเขาเป็น romance อะไรหรือเปล่าก็เป็นนิยายที่มีคนตั้งทฤษฎีขึ้นมา
เอาเป็นว่าเราก็ไม่รู้ว่าแบบมันมีอะไรหลังม่านในสตูดิโอของ Leonardo หรือเปล่าอะเนาะแต่ว่าเอาเป็นว่าในข้อแบบข้อสรุปแบบ
หรือเปล่าอะนะกับเรื่องนี้ใช่
Public ละกันเป็น Public Agreement ตอนนี้ว่าจริงๆแล้วคนในภาพก็คือเป็นมาดามลิซ่า
ตอนนี้นะ นั่นแหละเป็นภรรยาพ่อค้าไหมชาวฟลอเรนซ์นะตอนนี้ก็ยังอยู่ในถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในวันสองวันนี้นะ
อืม ใช่ มาสู่เรื่องที่2เพราะอะไรทำไมโมนาลิซาถึงมองตามเราตลอดเวลาอันนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ศาสตร์ลี้ลับอะไรเนาะคือถึงแม้ว่าถ้ามีคนที่เคยไปยืนอยู่ตรงหน้าแล้วเขาเขียนจริงว่าแบบ มันขนลุกอะเวลาจ้องไปนานแล้วเหมือนภาพมันมีอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยต้องบอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของเทคนิคแสงและเงาซึ่งศิลปินอย่างเลโอนาร์โดเนี่ยต้องบอกว่าทุ่มเทจริงๆแหละไอ้16ปีของเขาอะกว่าเขาจะทำออกมาได้อะคือเขาก็ทุ่มเทรังสรรค์สิ่งนั้นขึ้นมาเนาะมันทำให้แบบว่ามันเป็นเทคนิคภาพลวงตาที่เกิดจากแสงและสีที่ทำให้ว่าเวลาเราจะ
อืม
move ไปมุมไหนเนี่ยโมนาลิซาก็จะมองเราอยู่เหมือนคุยกับเรา
อืม
eye contact กับเราตลอดเวลาทีนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องแบบว่ามองตามด้วยนะเรื่องตาก็มีจุดที่น่าสนใจ
ใช่ อืม ใช่ คือมันมีคนบอกถ้าซูมดีๆในตาโมนาลิซาเนี่ยจะเห็นว่ารูม่านตาของโมนาลิซาเนี่ยสองข้างมันขยายไม่เท่ากัน
อืม
คือขนาดนั้นเลยทีเดียวซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าแบบ
พยายามเนาะเออ
คือวาดผิดหรือว่าแบบไม่ตั้งใจหรือเปล่าแต่ว่าคือคนก็บอกว่าเฮ้ยเลโอนาร์โดเนี่ยเป็นคนที่ศึกษาแสงและเงามาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีหรอกพลาดตั้งใจ ตั้งใจวาดให้รูม่านตาสองข้างเนี่ยไม่เท่ากัน
อืม
เราจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดมองเข้าไปลองไปซูมดูบางทีมันจะแบบเห็นแหละว่ารูแบบม่านตาทางด้านขวาเนี่ยมันใหญ่กว่าทางด้านซ้ายอยู่นิดนึงแต่ว่าอ้าวภาพเนี้ยแสงมันเข้าทางขวานี่หว่าถ้าเกิดแบบเราตาโดนแสงใช่ปะรูม่านตามันต้องหดเล็กลงดิทำไมรูม่านตาข้างขวามันใหญ่ขึ้นก็มีคนแบบคิดทฤษฎีมาอีกว่าอาจจะเป็นทฤษฎีของแบบเป็นความคิดของเลโอนาร์โดแหละ
อืม Expression
ว่าแบบเขาก็ศึกษาไงว่าคนถ้าเกิดเราเจอคนที่เรารักหรือเรามีความสุขเนี่ยตาเราจะแบบ รูม่านตาเราจะขยายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นโมนาลิซ่าจะดีใจที่ได้เห็นคนที่มาดูภาพของเธอไงตาของเธอก็เลยขยายขึ้นเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็นะ
เออขนาดนั้น อืม ฟังดูคิดกันไปเรื่อยเนาะแต่ว่ายังไม่จบเรื่องตามีมากกว่านั้นอีก
มีมากกว่านั้นอีกใช่เรื่องตา
<laughs> คือนอกจากนั้นคือไม่ใช่แค่รูม่านตาไม่เท่ากันนะมันมีคนเชื่อว่ามันมีโค้ดลับบางอย่างถูกซ่อนเอาไว้ที่ดวงตาของโมนาลิซาทั้งสองข้างด้วยนั่นเป็นเพราะว่าดาวินชีอ่ะเขามีความเชื่อว่าดวงตาคือประตูของวิญญาณแล้วก็เป็นหน้าต่างของหัวใจเนาะ
อ๋อโมไปอีก
เขาก็เลยสลักซ่อนแบบตัว L อ่ะ ซึ่งน่าจะย่อมาจากชื่อของตัวเองจ้ะ
อ๋อเลโอนาร์โดโอเค
เข้าไปที่ดวงตาของโมนาลิซาส่วนอีกข้างนึงก็จะมีตัวพวกแบบ B S C หรือ E เนี่ยแหละที่ซ่อนอยู่เนี่ยเราก็แบบมันจะเป็นเหมือนรอยขูดขีดที่อยู่บนภาพอะคือ L อะเราพยายามซูมไปดูตามเว็บต่างๆนะมันก็ค่อนข้างเห็น L ได้ชัดเจนเนาะซึ่งมันก็ดูเป็นไปได้ที่คนจะแบบมโนคิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาแต่ไอเรื่อง B S C E เนี่ยไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่เอาเป็นว่าอันนี้ต้องไปกลั่นกรองกันเอาเองว่ามันจริงไหมอะไรเงี้ยนอกจากนั้นเขาก็ยังเห็นแบบยังมีคนที่ไปสปอตเจอตัวเลขที่มันซ่อนอยู่ในภาพเยอะเลข5เลข6 เลข7เลข 2อะไรอย่างงี้
เอาใบหวยหรือเปล่า
ซึ่งแบบตอนเนี้ยก็ยังคงเป็นทฤษฎีถกเถียงมาจนถึงปัจจุบันว่า ไอ้โค้ดลับที่อยู่ในตาของ โมนาลิซาเนี่ยมันซ่อนความจริงหรือมันตีความออกมาว่าอะไร
โมนาลิซา นอกจากเรื่องตาเนาะคือก็มีคนบอกว่าทำไมโมนาลิซ่ามันไม่มีคิ้วอ่ะคือมันก็เป็นผู้หญิงที่สวยนะแต่ว่าคิ้วหายไปไหนหรออย่างเงี้ย
ไม่มีคิ้วไม่ได้นะ
ทำไมไม่มีคิ้วล่ะแต่ว่ากลับไปที่บันทึกของวาซารีซึ่งแบบว่าเป็นกูรูของชีวิตของชีวิตเลโอนาร์โดเลยเขาก็คือภาพตอนที่ตัววาซารีเนี่ยกล่าวถึงภาพโมนาลิซ่าเนี่ยเขาก็กล่าวนะว่าภาพนี้มันมีคิ้วอ้าวคือวาซารีเนี่ยกล่าวไว้ว่า ภาพนี้เนี่ยมีคิ้วขึ้นเข้มดกหนาในใบหน้าและขนส่วนอื่นอย่างเช่นขนทางคิ้วเนี่ยก็วาดออกมาได้แบบสวยงามมากเพราะว่าเลโอนาร์โดเนี่ยวาดให้ความรู้สึกเนี่ยเหมือนกับขนเนี่ยขึ้นมาจากรูขุมขนทีละเส้นทีละเส้นแบบสวยงามจริงๆไม่มีใครสามารถวาดให้มันเป็นธรรมชาติได้มากกว่านี้หรอก
อืม อ
อันนี้คือแบบวาซารีนางเขียนเอาไว้แบบนั้นเลยนะ
ื ม
ซึ่งบันทึกของวาซารีเนี่ยมันก็เขียนขึ้นมานานแล้วแหละแต่คราวนี้คนก็สงสัยว่าวาซารีมันเคยเห็นภาพจริงป่าวะ <laughs> คือแบบว่ามึงบรรยายขนาดเนี้ยถ้ามึงไม่เห็นจริงเนี่ยมึงมโนหรือเปล่า
เพราะว่าภาพจริงในที่คนเห็นปัจจุบันมันไม่มีคิ้ว
คือมันก็มีสองทฤษฎีแหละว่าทฤษฎีแรกคือแบบวาซารีมันไม่ได้เห็นจริงมันก็คงแบบโม้แหละเพราะว่าแบบ
อืม
มันเป็นคนที่อยู่ที่ฟลอเรนซ์เนาะแล้วก็รู้จักกับแบบลูกๆของโมนาลิซาซึ่งยังมีชีวิตอยู่คือไปฟังมาหรือเปล่าแบบเป็นอย่างนั้นแล้วก็มาเขียนมโนเองหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอีกคนนึงก็บอกว่า
อืม
ไม่งั้นปางสมัยก่อนมันคงมีคิ้วแหละแต่คิ้วมันหายไหมเพราะว่าถ้าบอกว่าอะ ลีโอนาร์โดวาดภาพมันแบบสมจริงจริงๆแล้ววาดเป็นเส้นแบบให้มันขึ้นมาขนาดนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าชั้นสีมันแยกกันไงคือวาดชั้นก่อนแล้วมันแห้งไปแล้วก็จะวาดชั้นใหม่ที่เป็นสีคิ้วเสร็จเนี่ยมันเลยเหมือนกับไม่ได้ติดแน่นเข้าไปในภาพชิ้นแบบใน
ก็เลือนหายไปตามกาลเวลา
มันก็หายแล้วก็ภาพสมัยก่อนตอนที่เขาทำความสะอาดเนาะก็ทำความสะอาดไม่ค่อยดีอ่ะอาจจะไปลบลบแล้วคิ้วหายเงี้ยเหมือนแบบมีมูเวอร์แล้วแบบคิ้วหายไปเลยอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่า anyway ก็ถ้าเกิดว่าคนคือไอ้เรื่องคิ้วเนี่ยมันก็มีคำอธิบายที่คนสนับสนุนแหละเพราะว่าในปี 2007 เนี่ยมันก็มีคนเอาภาพไปสแกนหาคิ้วว่าสรุปมีคิ้วหรือไม่มีคิ้ว
คือมันต้องสแกนด้วยอินฟราเรดเนาะคือมันเป็นเทคโนโลยีในแวดวงศิลปะแหละแล้วมันเห็นว่ามันมีเส้นคิ้วจริงๆ
ถึงจะเห็น ใช่ปะ มันมี มันเคยมีคิ้วเพราะฉะนั้นวาซารีมันน่าจะไม่โม้แหละคงเห็นจริงแหละแต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้มันก็ไม่เห็นแล้วเนาะถ้าใครอยากเห็นโมนาลิซาเวอร์ชันมีคิ้วมันก็มีภาพคัดลอกโมนาลิซาอันหนึ่งซึ่งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ในมาดริดเนาะในสเปนมีชื่อว่าลองไปเปิดดูก็ได้ค่ะก็ลอง search The Prado Prado Mona Lisa เนาะเป็นภาพแบบ Twin Sister ของโมนาลิซา
ซึ่งอันเนี้ยแหละไอ้เรื่องภาพ Twin Sister ของโมนาลิซาเนี่ยมันก็เป็นข้อถกเถียงที่มันถูกพูดถึงในแวดวงศิลปะอยู่สูงว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่ทำงานในสตูดิโอร่วมกับเลโอนาร์โดอ่ะ มันมีใครบ้าง
ลูกศิษย์หลายคนเปล่า
เรามีโมนาลิซาเวอร์ชันเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
หรือว่าหลายรอบ
ใช่ซึ่งตอนเนี้ยเอาจริงๆแล้วถ้าเรายอมรับภาพของTwin Sister เนี้ยคือ The Prado Mona Lisa เนี้ยก็ ชัดเจนเลยว่าเรามีโมนาลิซาหลายเวอร์ชัน ไม่ได้มีโมนาลิซาแบบเป็นรูปเดียวเนาะซึ่งไอ้รูปเนี้ยมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่ามันมี major change หรือเทคนิคอะแบบเดียวกันกับที่ลีโอนาร์โดใช้เลยคือเรียกได้ว่ามันมีการตรวจสอบด้วยเทคโนโลยีอินฟราเรดแล้วอะคือปรากฏว่าภาพเนี้ยมันใช้เทคนิคที่คล้ายกันมากมีเหมือนกับจุดหลักที่แบบแตกต่างกันในจุดเดียวกันแล้วก็กลายเป็นว่าพอเขาเอาไปดูอะแวดวงศิลปะเขาเอาไปดูเองอะ พบว่ามันถูก paint ในเวลาที่ใกล้กันมากเรียกว่าแทบจะแทบพร้อมกันเลยอะ
อืม อ๋อ
ทีนี้คุณมาร์ตินเบลลี่อ่ะนักข่าวที่ทำงานของ The Art Newspaper ของลอนดอนนะสมัยนั้นนะคะที่ค่อนข้างจะเหมือน well known ในการออกมาพูดออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของศิลปินต่างๆ
อา อา
ผลงานมรดกต่างๆเนี่ยก็บอกเอาไว้ว่า เขาค่อนข้างมั่นใจว่าภาพเนี้ยมันถูกวาดขึ้นพร้อมกันบนขาตั้งห่างกันแค่ไม่กี่ยาร์ดในสตูดิโอเดียวกัน
อืม อา
ทีเนี้ยมันก็เลยชัวร์แล้วว่ามันมีแบบฉบับอื่นซึ่งความน่าสนใจของที่มาร์ตินเขาได้พูดไว้เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้น่าสนใจแค่ว่ามันถูกเกิดขึ้นพร้อมกันด้วยนะแต่ว่า subject คนเดียวกันอะความรู้สึกของภาพมันต่างกัน
อาๆใช่ต้องไปลองเปิดดูนะ
ใช่โมนาลิซาของปราโดเนี่ยมันจะสาวกว่าอ่อนเยาว์กว่าแล้วก็สดใสกว่า
Leonardo อืม อืม
แล้วลายเส้นจะคมชัดกว่าอันนี้แนะนำให้ search ดูกันจริงๆเพราะว่า
อืม เอามาเทียบดู
พอมาเทียบกันมันมีหลายเว็บที่เทียบกันแล้วมันจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของเทคนิคสีและ feeling จริงอะในขณะที่ภาพของ Leonardo เนี่ยมันจะค่อนข้างเหมือนแบบ
มัวๆ
มีหลาย layer มัวๆดูเหมือนมีเมฆหมอกแบบ
เออ
ปิดบังสายตาคนดูอยู่เหมือนแบบเอ๊ะรู้ไหมนะรู้ไหมนะมองฉันอยู่หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เปล่าวะเออ
แต่ในขณะที่ของปราโดเนี่ยมันจะเป็นแบบอีก feel นึงเลยอะเหมือนเราแค่มองภาพผู้หญิงที่สวยงามคนหนึ่ง
อืม ดูสวยผู้หญิงอ่อนเยาว์อ่อนวัยคนหนึ่ง
ใช่แต่เทคนิคเรื่องภาพลวงตาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เหมือนกันไปซะทั้งหมด
ก็มีแนวทฤษฎีแหละว่าภาพเนี้ยเลโอนาร์โดวาดเองไหมหรือว่าลูกศิษย์เขาวาดอาจจะแบบอาจารย์วาดภาพหนึ่งลูกศิษย์ลองวาดสิแล้วมาเทียบกันอะไรเงี้ยคือมันเป็นไปได้หลายอย่างหรือคนก็มองว่าหรือเลโอนาร์โดอาจจะช่วยวาดเองก็ได้เงี้ยก็ไม่แน่ใจเนาะอ่ะลองเราผ่านจากเรื่องคิ้วเรื่องอะไรมาละ
อา
อีกอันนึงที่แบบเราไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือเรื่องรอยยิ้ม
ใช่มาสู่แบบสิ่งที่มีเสน่ห์ที่สุดของโมนาลิซา
ที่สุดแล้วใช่โมนาลิซา smile คือวาซารีเนี่ยเขาบรรยายการยิ้มของโมนาลิซาเนี่ยว่างดงามจับใจจนคนเนี่ยเห็นแล้วคิดว่าน่าจะเป็นรอยยิ้มจากบนฟ้ามากกว่ารอยยิ้มจากมนุษย์คือน่าจะเป็นแบบเทพยดายิ้ม
อวยเก่งอวยเก่งฟาซารี่อวยเก่ง
คงไม่ใช่ คนอะไรจะยิ้มได้สวยขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็บันทึกด้วยว่าเนี่ยวิธีการของเลโอนาร์โดในการวาดรอยยิ้มที่มันสวยแบบเนี้ยคือต้องการให้คือเขาได้มีการจ้างแบบคณะละครคณะดนตรีมาเล่นละครให้มาดามลิซ่าดูเพื่อให้มาดามลิซ่ายิ้มตลอดเวลา
ยิ้มเหมือนเป็นยิ้มจริงๆไม่ได้เป็นยิ้มแข็งๆ
ใช่แล้วก็ค่อยๆดูว่านางยิ้มยังไงจากเส้นไหนไปเส้นไหนอะไรเงี้ย
มันไม่ได้จบแค่นั้นนะคะทุกคนเขาได้ทำสิ่งที่ลึกลงไปยิ่งกว่าเพื่อที่จะวาดรอยยิ้มนี้ขึ้นมาได้
ใช่ก็คือในช่วงเวลาที่เขาวาดโมนาลิซาเนี่ยลีโอนาร์โดก็ใช้เวลาในการชำแหละศพในห้องเก็บศพด้วยในฟลอเรนซ์คือเขาไปดูเพื่อจะดูว่าการเกิดรอยยิ้มเนี่ยมันเกิดจากอะไรเส้นประสาทเส้นไหนทำให้เกิดรอยยิ้มมัดกล้ามตรงไหนทำให้เรายิ้มได้
อืม ก็คือผ่าศพ
ใช่ไปด้วยเพื่อจะดูใช่คือเพราะฉะนั้นเนี่ยการยิ้มของโมนาลิซาเนี่ยมันเกิดมาจากกล้ามเนื้อ
เพื่อที่จะดูนะ อืม
ก่อนจากเส้นเอ็นถึงจะมาเห็นบนหน้ามันเลยค่อนข้างที่จะเป็นยิ้มที่แบบเฮ้ยเราเห็นแล้วมันไม่ใช่เป็นยิ้มเฉยๆอะมันยิ้มที่แบบมีเรื่องราวมากๆอย่างเงี้ย
แต่ฟังแล้วดูสยองมากกว่านิดนึงนะ
ก็ใช่แต่ลีโอนาร์โดเป็นคนที่เขาคือต้องบอกว่าเขาเป็นคนช่างสังเกตมากในชีวิตเขาเนี่ยจดบันทึกเอาแค่ที่มัน
อืม
exist ปัจจุบันนะกระดาษที่มีเนี่ย 7,000 กว่าฉบับ
อา
คือเยอะมากแล้วเขาก็จะพูดถึงว่าเขาได้ทดลองอะไรเมื่อไหร่บ้างใช่ไหมเขาก็บันทึกแหละว่าเส้นเอ็นเส้นไหนทำงานอย่างไรหรือว่าเวลาที่เขาอยากจะวาดรูปใครสมมติเขาอยากวาดรูปแบบคนที่มี character แบบเนี้ยเขาจะไปอยู่ในที่ที่เจอคนแบบนั้นแล้วเพื่อจะดูว่าคนืแบบเนี้ย
อ ม
status แบบเนี้ยเขาทำยังไงอย่างเช่นคนสมมติอยากจะวาดรูปนักร้องโอเปร่ากำลังทะเลาะกับผัวเขาก็จะไปหาที่ที่นักร้องโอเปร่าจะทะเลาะกับผัวจริงๆเพื่อดูว่ามือมันจะเป็นยังไงตาจะเป็นยังไงผัวจะทำท่าแบบไหนอะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบบได้ feeling ของความเป็นอย่างนั้นคือไม่จินตนาการไม่มโนต้องปรับไปเก็บข้อมูลก่อนอะไรเงี้ยก็เป็นแบบความน่าสนใจของเขาเหมือนกัน
ก็ย้อนกลับไปที่คำที่เขาว่าเขาเป็น perfectionist จริงๆนั่นแหละ
ใช่ๆๆเขาก็พูดถึงการวาดภาพเหมือนเนาะเขาก็บันทึกไว้ว่าแบบถ้าคุณต้องการวาดภาพเหมือนบุคคลเนี่ยให้วาดภาพในสตูดิโอที่ดูมืดสลัวในช่วงเย็นแล้วก็ให้พยายามสังเกตแบบใบหน้าของคนในช่วงเย็นที่แสงกระทบอะมันจะเห็นความอ่อนนุ่มของคนใช่เราจะได้เห็นริ้วรอยต่างๆได้ชัด
มันจะอ่อนนุ่มเป็นพิเศษ ก็เป็น Magic Hour เนาะถ้าเรียกกันง่ายๆก็คือให้ทำงานในช่วง
ใช่ Magic Hour นั่นแหละ
Magic Hour นั่นแหละ
ใช่
ก็ต้องบอกว่ารอยยิ้มของโมนาลิซาเนี่ยมันมีพลังมากนะมันมีพลังในขณะที่ว่าโมนาลิซามีแฟนดอมเป็นของตัวเองด้วยคือต้องบอกว่าในช่วงตั้งแต่ปี
ใช่ อืม
1815 เนี่ยที่เธอได้กลับมายืนในลูฟอีกครั้งเนี่ยโมนาลิซาได้รับจดหมายรักเยอะมากแล้วก็รวมไปถึงดอกไม้จากผู้ที่แอบชอบด้วย Secret Admirer มีคนแต่งกลอนให้มีคนแบบมาสารภาพรักอะซึ่งเรื่องเนี้ยมันแบบทำให้สุดท้ายแล้วพิพิธภัณฑ์เนี่ยต้องสร้าง
มาก มีคนแต่งกลอนให้
mailbox คือกล่องจดหมายให้โมนาลิซาเป็นของตัวเองเลยในปี 1852 แล้วก็แบบ
สุดยอด
รอยยิ้มของเธอมันเคยถึงทำให้คนอ่ะเหมือนแบบนอนไม่หลับอ่ะกระวนกระวายคิดถึงหลับฝันคลั่งรักมากมันทำให้ศิลปินคนหนึ่งที่ชื่อว่าลุคมัสเปโลเนี่ยถึงขนาดที่ว่ากระโดดตึกฆ่าตัวตายโดยทิ้งจดหมายเอาไว้ว่าฉันน่ะหลงไหลรอยยิ้มของเธอมากเลยซึ่งในปี 1910 เนี่ยก็ยังเคยมีผู้ชายเดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์แล้วชักปืนออกมายิงตัวตายหน้าโมนาลิซาด้วย
คลั่ง ทนไม่ไหวแล้วขอตาย เออ นั่นแหละก็คือตั้งใจฆ่าตัวตายเพราะว่าหลงรักเธอแล้วก็แบบนอนไม่หลับ
มันไม่มีเหตุผลที่จะแบบ
ฉันเลือกทางตายดีกว่า
อยู่ต่อไปแล้วอะ
เออถ้าแบบไม่ได้แบบครอบครองรอยยิ้มของเธออะนะอะไรประมาณนั้นคือมันก็เป็นภาพวาดที่แบบค่อนข้างจะมีพลังมากจริงๆเออแล้วก็เอานี้คือทุกวันเนี้ยคือทฤษฎีของโมนาลิซ่ามันก็เยอะมากแล้วก็แบบคือเราถ้าเกิดเราไปดูอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าแบบมันมีของซ่อนในนั้นเยอะมากอย่างเช่นทฤษฎีเรื่องว่ามีสัตว์สี่ประเภทอยู่ในภาพ
อืม ใช่
เออ
อันนี้ขอท้าให้ทุกคนไปลองจ้องกันดูแล้วเจออะไรบ้างให้มาบอกด้วยเพราะว่าจริงๆเราก็ได้ลองจ้องมาแล้วนะแต่ว่า มันไม่ได้มีลายเส้นที่มันชัดเจนอะไรขนาดนั้นแต่ถามว่าให้คิดว่านี่คือสัตว์แบบนั้นได้ไหมก็ได้อยู่เพราะฉะนั้นก็ขอทิ้งให้เป็นการบ้านให้ไปลองทำกันดู
เออใช่
คิดว่ามันมีอยู่จริงไหมอันนี้ก็ให้มาบอกกันด้วย
อืมส่วนทฤษฎีเรื่องที่บอกว่าเป็นภาพ Portrait Leonardo นี่คุณยุ้ยคิดว่าไง
เราคิดว่าไม่จริงอ่ะมันยากเกินไปนะเว้ยในการที่จะวาดหน้าตัวเองออกมาได้ใช่คือเอาจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่ทฤษฎีที่ว่านี่เป็นรูป
ที่จะวาดตัวเองซ่อนลงไปอะเหรอ อืม
portrait ของตัวเลโอนาร์โดเองนะมันเคยมีคนเอาภาพโมนาลิซาอันเนี้ยไปสแกนออกมาเป็น layer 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 แล้วก็พบว่าเฮ้ยมันมีผู้หญิงอีกคนนึงซ่อนอยู่
ซ่อนอยู่ อ๋อ
คือมันมีทฤษฎีอะไรประเภทนี้ที่มันซ่อนอยู่เยอะมากซึ่งเอาจริงๆแล้วเราก็ ได้แต่ฟังเนาะเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าแบบเรื่องที่มันอยู่จริงๆในภาพอันเนี้ยมันคืออะไรบ้าง
อ่าก็
ก็ฟังหูไว้หูนะคะทุกคน
เป็น แบบปริศนาให้ทุกคนไปลองหาต่อแล้วก็ลองซูมภาพดูนะคะมีแบบ Hi-Res ให้แบบโหลดมาเล่นกันเยอะมากมาย
และด้วยความที่ภาพโมนาลิซามันยังแบบป๊อปอยู่เสมอเนาะค่ะฆ่ายังไงก็ไม่ตายอ่ะมันเลยทำให้ทุกวันนี้มันเป็น
อืม
Public Agreement ของทางกฎหมายมรดกของฝรั่งเศสเลยว่าโมนาลิซาเนี่ยไม่สามารถถูกขายหรือถูกซื้อได้เด็ดขาด
อ๋อเป็นทรัพย์สินของประเทศไปเลย
ใช่เป็นทรัพย์สินของประเทศจริงจังมากแล้วก็มีห้องของตัวเองคนเดียวในพิพิธภัณฑ์ซึ่งเชื่อว่าผู้ที่ฟังพอดแคสต์หลายคนชื่นชอบประวัติศาสตร์เนี่ยก็น่าจะได้ไปเยี่ยมชมเธอที่พิพิธภัณฑ์กันมาบ้างแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ลองไปดูนะเออสบตาตัวจริง
ใช่ก็ลองไปสบตาตัวจริงดูแล้วก็มาบอกกันด้วยว่าแบบได้รับอิทธิพลอะไรบ้างไหมนอนหลับหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม <laughs>
แล้วก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นภาพที่มีมูลค่าสูงมากจนในปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครกล้ารับประกัน
เออ อืม
คือรับประกันที่จะซ่อมแซม
จ่ายไม่ไหว
รับบริการฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกคนเซโนหมดเพราะฉะนั้นโมนาลิซาที่เราเห็นในปัจจุบันจะเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องของ โดนเวลากัดกร่อนหรือทำร้ายอย่างแท้จริง
อื
เขาไม่ได้มีบูรณะหรืออะไรช่วงหลังเนาะเพราะมันมีมูลค่ามากเกินไป
ม ก็อยู่ไปอย่างนั้นไม่มีใครกล้าเดี๋ยวคิ้วหายอีก
ใช่เดี๋ยวแบบตาหายอะไรอย่างงี้
ลบไปลบมานะ <laughs> ใช่แล้วว่าแบบความพิเศษของเลโอนาร์โดในการวาดภาพโมนาลิซาคือปกติเนี่ยเลโอนาร์โดเป็นคนที่ฉลาดเก่งในการวาดภาพแบบ feeling ของคนจากภายในออกมาข้างนอกให้คนรู้สึกว่าคิดยังไงแต่ว่ากับโมนาลิซาเนี่ยเป็นภาพที่เขาตั้งใจซ่อนอ่ะคือเหมือนกับมันเป็นภาพที่เหมือนอย่างที่บอกคือมีม่านหมอกตลอดเวลาคือเราทุกวันเนี้ยคือไม่รู้ว่าโมนาลิซาคิดอะไรหรือเธอยิ้มให้ใครเธอยิ้มทำไมเธอมองใครอยู่เธอมองเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่มันเป็นสิ่งที่แบบถ้ามองจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคล้ายๆกับว่าเลโอนาร์โดเนี่ย
อืม มันไม่ชัดเนาะ
reflect ความเป็นมนุษย์เนาะว่าคนเราเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจหรอกคนเรายิ้มอะไรก็ไม่รู้ไงหรือคนเราจริงๆแล้วถึงแบบมองแค่มองแต่ตาไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรอยู่เงี้ยคือมันก็เป็นความคิดแนวคิดของเลโอนาร์โดที่แบบอาจจะกลั่นกรองจากเวลา16ปีของเขามาเป็นภาพนี้
16 ปีเป็นภาพนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าเวลาเรามองภาพโมนาลิซ่าเนาะเราก็จะได้เห็นทั้งแบบ ความคิดของคนมากมายที่มองเข้าไปในตัวเธอรวมถึงบันทึกชีวิตเทคนิคต่างๆของเลโอนาร์โด ดาวินชีด้วย
ค่ะ
ก็ยังไงก็ขอให้ถ้าใครได้ไปสบตาภาพนี้ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าได้ไปสบตาในพิพิธภัณฑ์จริงรอบหน้าก็อย่าลืมที่จะซึมซับความรู้สึกนั้นกลับมาแล้วก็เอามาเล่าสู่ให้คนอื่นฟังด้วยว่าเราตีความในแบบฉบับของตัวเองว่ายังไง
ค่ะ ได้
ได้ค่ะก็สำหรับ EP นี้ก็ขอจบลงแล้วแล้วก็ฝากติดตามด้วยตอนหน้าว่า พื้นที่ให้เล่ากับ a day จะมาเล่าเรื่องอะไรที่น่าสนใจกันต่อไปค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตาม A Day Podcast ได้ทาง adaymagazine.com Joox Apple Podcast Spotify Podbean SoundCloud และ A Day Magazine YouTube Channel.